วันนี้ เป็นเรื่องต่อยอด จากเหตุการณ์ที่เราเพิ่งออกอากาศไป
อืม
เราออกวันไหนวะวันเสาร์ป่ะใช่ป่ะไอ้เรื่องกลิ่นเหม็นน่ะ
อ๋อใช่
เอาวันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์
วัน ครับ
วันเสาร์วันเสาร์แล้วปรากฏว่าล่าสุดคุณผู้ชมฮะอันนี้ไม่ได้พูดเอง
อืม
อยากให้ดูโพสต์ของ Army Military Force
ครับ
ลงตรงกันเป๊ะเลย
อืม
เรื่องความเฮี้ยน ล่าสุด Army ลงว่ายังไง
เขาบอกว่าพื้นที่ช่องอานม้าขณะนี้เนี่ยมีหมาหอนนี่เพจอาร์มี่ลงเอาไว้ฮะบอกหมาหอนกันทั้งคืนเลยสำหรับช่องอานม้าอุบลราชธานี
ผมก็ให้ลืมให้น้องทีมงานเอ๊ะทีมงานหาทันไหมไอ้ที่ตอนนั้นเราเคยนำเสนอไอ้ที่อานม้าคืออานม้านี่รู้สึกจะเฮี้ยนเยอะมากนะฮะเพราะว่ามันมีตั้งแต่วันเสาร์ที่เราเปิดไอ้เรื่องอะไรฝูงอีกา
อืม ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วก็มันมีหมาหอนด้วยมั้งทีมงานมีป่ะลองย้อนภาพเก่าดูหน่อยสิแล้วมันมีอันนั้นน่ะไอ้จำได้ป่ะที่อะไรวะชาวบ้านเขมรน่ะต้องเอากระทงมาตั้งหน้าบ้าน
อืม อืม อืม
คือล่าสุดเนี่ยที่บอกว่าอานม้าเฮี้ยนเนี่ยนะนี่ไม่ใช่รายการเล่าเรื่องผีนะ เป็นรายการพุทธพูดนะแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออย่างนี้
อ่า
ค้างโพสต์ของอาร์มี่เขาไว้นิดนึงครับ อานม้าเนี่ย กำลังคาดการณ์ว่าเขมรน่าจะเพียงพล้ำเยอะ
อืม
หรือพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือตายเยอะนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะเพียงแต่ว่าวันนี้ภาพที่ปรากฏเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วที่ทางการเขาเอามาเผยแพร่นั่นก็คือทางด้านของกองพันทหารม้าที่13กรมทหารม้าที่3ลองดูภาพนี้อีกนิดหนึ่งก็ได้ตอนเขาเปิดฉากลุยที่อานม้าคือแน่นอนสงครามยังไงก็ต้องตายครับมันไม่ตายเราก็ตายเพราะฉะนั้นไม่ได้ว่าใจเหี้ยมแต่มันควรตายแต่เราควรรอดเพราะทหารไทยปกป้องอธิปไตยภาพที่เปิดฉากรบครับโดยวันนี้เขาตะลุยเข้าไปที่อานม้าเนี่ยยาวมากฟุตเนื้อหาที่ทหารเขาเอามาเผยแพร่
อืม อืม ครับ
เจอไหมครับอ้าวขึ้นสักทีครับ
อืม
นี่ฮะเปิดเสียงในสตูให้พี่ฟังด้วยนี่ฮะ ประเด็นก็คืออันนี้คือที่เขาตะลุยไปที่อานม้า
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดฉากยิงแบบตุ้ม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 แล้วก็ลุยเข้าไปในบ้าน เนี่ยฮะคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วใครยังไม่เห็นไม่เป็นไรผมทวนสั้นๆคือความยาวนี่หลายสิบนาที
อืม ใช่ครับก็คือคลิปเนี่ยมันมีค่อนข้างมีความยาวที่ค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่าจะเห็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่เห็นความยากลำบากในการที่กว่าจะยึดพื้นที่ช่องอานม้ามาได้จะเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยมันมีพวกสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เขาบอกน่าจะเป็นร้านค้าในอดีตของบริเวณช่องอานม้านี่แหละตอนที่เราขึ้นไปก็คือจะเห็นตามภาพเลยว่าต้องฝ่าดงพวกไม้สังกะสีโรงเรือนต่างๆไปแล้วเจ้าหน้าที่เองเนี่ยไม่ใช่แค่เอารถยานเกราะเข้าไปได้อย่างเดียวแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่าไอ้ด้านบนของรถอ่ะมันจะมีบางคันอ่ะจะเห็นว่ามีการติดตะข่ายเอาไว้เขาบอกก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทหารไทยเราก็ต้องประยุกต์ใช้คือป้องกันโดรนพลีชีพพุ่งชนยานเกราะเหมือนกันเนี่ย
อ๋อเพราะเรายังกลัวว่ามันจะหย่อนโดนตอนเราเข้าไปเคลียร์อานม้า
ใช่
และภาพนี้ต้องขอชื่นชมทหารไทยนะครับคุณผู้ชมฮะคือเห็นภาพนี้ยอมรับเลยว่าอันนี้พูดจากใจคือโคตรรักเลยแล้วรู้สึกว่าโอ้โห กว่าจะเอาคืนเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
อืม
แล้วกว่าจะเคลียร์อานม้าเนี่ยคือจุดอานม้าคือจุดที่มันมีการผลักอกกันจำได้ไหม
ใช่ตาอมตาอม
ไอตาอมเนี่ยแหละนะฮะหลายท่านจำได้นั่นแหละจำไม่ได้ไปเปิดดู
อืม
Google เอาเนี่ยนะฮะประเด็นคือเดี๋ยวลองดูภาพเปิดเสียงขอเต็มจอหน่อยก็ได้จ้ะเป็นการชื่นชมทหารเขาด้วยที่เขากล้าหาญ
อืม อืม
นี่คือส่วนหนึ่งเดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้ขอไปฟุตภาพตัวอื่นก็ได้6
อืม
7 8 9และไล่มาเลยก็ได้จากทีมงานเพราะนี่คือตอนตะลุย
อืม ใช่ครับ
เอาเป็นว่าจริงๆเนี่ยตอนที่ผมจัดอยู่ในช่อง8ผมก็เล่าไปแล้วผมไม่อยากเล่าซ้ำเพราะใน
อืม
PhuttaTalk อยากให้มันไปคืบหน้าเรื่องที่ไม่ได้คุยทางทีวีแต่มา
อืม
on ทางโซเชียลเนี่ยนะฮะกำลังจะบอกเปิดเสียงข้อคอด้วยนะจ๊ะทีมงานให้ดูสักนิดหนึ่ง
ครับ อืม
นี่ฮะ คือต้องบอกว่าวันนี้ถ้า YouTube มีปัญหาดูและสะดุดคุณผู้ชมบอกหน่อยนะไม่แน่ใจว่าช่อง PhuttaTalk วันนี้สะดุดหรือเปล่านะครับก็มี2ทางมีช่อง Facebook ก็คือพุทธอภิวรรณ
อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือมาดู YouTube เถอะ PhuttaTalk เพราะว่า
ครับ
TikTok นี่ไม่ได้ on เลยระหว่างจัดรายการเพราะมันละเอียดอ่อนเยอะนะฮะมันหวั่นไหวเกินไปภาพนี้ปุ๊บเนี่ยโดนบล็อกเลย
อืม ครับมันรุนแรงอย่างเงี้ย
มันรุนแรงมันก็ไม่ได้แรงนะอันนี้คือปกป้องประเทศเอาฟุตภาพตัวอื่นมาหน่อยฟุตภาพ5-6หน่อยดิ
อืม <chuckles> อืม
นี่คือไม่มีหลักคือกวาดเข้าไป
ครับ
เอ๊ะไอตัวไหนวะไอที่มันมีตะข่ายอยู่ข้างบนอะฟุตภาพที่เท่าไหร่นะ
อ่า น่าจะเป็น
6 7 หรือเปล่าทีมงานเดี๋ยวลองดูหน่อย
ตัวที่สองเมื่อกี้เนี้ยเราเปิดไปแล้วแหละตอนที่เข้าตัวที่สองมาที่เห็นว่าลักษณะก็คือที่เราบุกเข้ามาเปิดตัวที่สองขึ้นมาหน่อยก็ได้ฮะจะเห็นว่าก็คือเป็นทีมทหารไทยนี่แหละที่มีการเข้าไปทำภารกิจ นี่เห็นไหมตะข่ายอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ผ่านอนุสาวรีย์ตาอมตอนก่อนที่จะเอาแบ็คโฮขึ้นไปรื้อใช่
อ๋อ นี่ใช่ไหมนี่
อันนี้ยังมีซากอยู่แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วเพราะว่าเราแบ็คโฮไปเคลียร์
ไม่เหลือแล้ว คือรู้สึก2วันก่อนมาที่กองทัพเขาเปิดว่าเขาโกยไอ้เศษปูนมานะถูกป่ะ
ใช่
แล้ววันนี้เขาเพิ่งเปิดตัวเต็มว่าเขากวาดมายังไงเพราะนั้นขอชื่นชมนะครับแล้วก็เอาจริงจากใจเลย
ใช่ครับ
คนไทยจะรักทหารมากๆก็คือการเสียสละเนี่ยแหละ
อืม
เพราะรู้เลยว่าตอนเข้าไปเขายังไม่มั่นใจว่าพวกมันจะยิงอยู่หรือเปล่าถูกป่ะ
ใช่
มันเสี่ยงมากนะฮะถ้าลองนึกต่อให้นั่งรถถังเนี่ยแต่หัวข้างบนเนี่ยเปิดนึกออกใช่ไหมเกิดมาบึ้มลงมาข้างล่างเนี่ยไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
อืม ครับ อืม
เนี่ยลองไปดูตอนท้ายเนี่ยก็ได้แต่ตัวที่9รู้สึกมันมีดนตรีตัวที่9อาจจะต้องดับเสียงนะทีมงานเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์
อืม
ตัวที่9เนี่ยมันจะมีดนตรีตอนที่แบบนี่อันนี้ดับเสียงดนตรีนะอันนี้เนี่ยมาแล้วก็ปัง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 
อืม อืม
มันไม่ตายเราก็ตายเพราะฉะนั้นมันต้องตายเราถึงต้องปกป้องประเทศได้ไม่ได้เหี้ยมโหดนะแต่ยุทธวิธีการรบท่านก็รู้ใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
มันต้องสละชีพแล้วพวกเขาทำเพื่อเราตอนนี้22รายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็อานม้าก็มีทหารหาญที่เสียชีวิตด้วยคุณผู้ชมฮะและนี่คือพื้นที่การเคลียร์ล่าสุดกลับมาตรงนี้ประเด็นก็คือที่กำลังพูดเรื่องว่าทำไมมันมีกลิ่นเน่าเพราะเอาจริงคุณผู้ชมฮะกว่าจะกวาดเนิน
อืม อืม
อานม้า
อ่า
กว่าจะทำได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมฮะมันจะมีเนินอีกอันหนึ่งโซนอุบลเหมือนกันอานม้าคืออุบล
อืม ครับ
เนินอะไรนะไอ
มี677กับเนิน500ครับสองเนินนี้ที่เรายึดได้แล้วเช่นเดียวกันอืม
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยอย่างเนิน 677เนิน677เนี่ยมันก็อยู่แถวอุบลเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
แล้วมันก็จะเป็นเนินสูง
อืม
เนิน677ที่ไปยึดแกมป่ะ
ใช่ที่ไปเจออาวุธแกรม102มาได้
บ้องละ3.5 ล้าน
ครับ
แล้วก็เนิน500ก็เจออาวุธจีนคงจำได้นะผมไม่ทัวร์เลยละ
ใช่ครับ อืม
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ถ้าเราดูภาพจากอานม้า
อืม
เนี่ยคือจุดที่ทหารเขมรอยู่เยอะ
ครับ
แล้วคำถามคือไอ้ตอนรบเนี่ยผมว่ากองทัพเขายังไม่เปิดเผยตัวเลข
อืม
แต่ก็ต้องมีตายบ้างแหละโดยเฉพาะทหารเขมรคำถามคือตายกี่คนเขมรไม่เปิดเผยเลยแต่กองทัพเราเคยแจ้งตัวเลข100
อืม
กว่าถูกป่ะเขมรมันก็โต้ว่าไม่จริงของมันไม่ได้ตายเยอะขนาดนั้นแต่ล่าสุดคุณผู้ชมฮะผมอยากให้ดูตรงนี้
อืม อืม
ทีมงานเจอภาพสมัยก่อนไหมล่ะที่หมาหอนน่ะเจอยังตอบพี่หน่อยดิเจอไหมกับภาพปักกระทงไอหาภาพเจอป่ะ
อืม ครับ
เจอไหมเจอไหมเดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งก็ได้เนี่ยนะเพราะล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับ คือ ชาวบ้าน
ทหารเขมรที่เสียชีวิตนะครับ
เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้กลางคืนนี่ภาพสมัยก่อนใช่ป่ะ
มาลาดตระเวนครับ เราต้อง
นี่
เฝ้าระวังใครมีผ้ายันส่งมาหน่อยครับ
แต่ก่อนที่ไหนอานม้าป่ะ
ก็มีหลายพื้นที่ใช่ส่วนหนึ่งก็คือมีอุบลราชธานีด้วยก็คือบริเวณอานม้าจริงๆอ่ะตอนที่มันมีหมาหอนคือปะทะรอบแรกเนี่ยหอนกันเกือบทุกจังหวัดคือแนวชายแดน
ผมกลัวผี
ภูมะเขื
ใช่ครับภูมะเขือศรีสะเกษ
อที่บอก ภูมะเขือศรีสะเกษที่บอกตายกันเกลื่อนเนี่ยนะฮะ
คาดว่าน่าจะ ทหารเขมรที่เสีย
อืม
แล้วก็มันแปลกมากนะตอนนั้นน่ะ
ชีวิตนะครับ มาลาดตระเวนครับเราต้อง
คือหมาหอนกันหลายจังหวัดที่มีการ
เฝ้าระวังใครมีผ้ายัน
อืม
ยิงกันเกิดขึ้น
ส่งมาหน่อยครับ
แล้วมันกลายว่าคือบางคนบอกมันก็ไม่มีอะไรหรอก
ผมกลัว
อืม
ขนาดนักข่าวช่อง8ไปรายงานตอนหัวค่ำ ช่วงนั้นเนี่ยหมาก็หอน
อืม
กี่วันแล้ววันรบกันมากี่วันแล้วนะ
ถ้าณตอนนี้แหละตั้งแต่วันที่7อะวันที่ 7 ใช่วันนี้วันที่22
10 กว่าวันป่ะ ตายไปก็ต้องรู้ตัวแล้วมั้งว่าตายใช่ไหม
23 ครับรู้แล้วแหละใช่
แล้ววันก่อนที่เราเล่าเนี่ยก็คือเรื่องฝูงอีกาเดี๋ยวเอาฝูงอีกาภาพมาประกอบหน่อยก็ได้จ้ะ
อืม
ล่าสุดนี้ไม่ได้พูดเองนะอย่างคุณเพ็งกวนเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่อานม้าแกก็บอกให้ฟังอ่ะพอละเดี๋ยวหมาที่นี่มันหอน
อืม อืม
เดี๋ยวหมาที่นี่ที่สตูมันหอนด้วยทีมงานพอละเพราะหมาสตูหอนเมื่อไหร่ผมก็นั่งไม่ติดเหมือนกันนะ
นี่อันนี้อุบลอีกา
ให้หมาไปหอนที่อุบลพออีหมาสตูเนี่ยมันก็ชอบหอนกลางคืนเนี่ยนะฮะแล้วนี่วันที่เท่าไหร่แล้ววะ
วัน
วันนี้กี่วันแล้ววะเนี่ย
อ๋อ
วันที่นัดไป
พี่นัทเหรอ
<laughs> ผมนะ
พี่นัทไปวันที่ 30
จัดรายการก็นั่งด้วยใจมึงอย่าหอนนะ
20กว่าวันแล้ว
มึงอย่าหอนนะหมาที่สตูมึงอย่าหอนเด็ดขาดนะ
ยี่ เข้าวันที่24แล้วครับที่พี่นัทจากเราไป
24 อุ้ยไม่รู้ไปไหนแล้วนะป่านเนี้ย
อืม
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามีอะไรก็มาหาไอ้แล้วกัน
ยังไม่มาเลย
พี่ไม่ว่างโอเค
<laughs>
<laughs> ล่าสุด
ครับ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าคุณเพ็งกวนเนี่ยแกพูดให้ฟังอะไอ้
อืม
ว่า คือความเชื่อคนไทยอะเนาะ ตรงอานม้ามันเหม็นมาก
อืม
คืออย่าลืมนะว่ากลิ่นน่ะถูกป่ะมันถูกตีกลับลงมายังชุมชนเพราะอานม้ามันสูงชุมชนเราอยู่ล่างเห็นบอกว่าลมมันตลบมาเนี่ยมันก็จะลอยผ่านชุมชน
ครับ อืม ใช่
คุณเพ็งกวนเล่าให้ฟังว่า หมาที่บ้าน4ตัว อยู่ๆเนี่ยเห็นบอกว่ามันหันหน้าออกไปทางอานม้า
อืม
แล้วมันก็เห่าพร้อมกันเดี๋ยวลองเปิดคลิปหมาตัวเก่าหน่อยก็ได้คือวันนี้เขาไม่ได้ถ่ายหมาตอนกลางวันมาให้ดูขอคลิปเก่าตอนหมาหอนพอเขาบอกมันแปลกคือหมาที่เลี้ยงเนี่ยหันไปตรงจุดที่มีการปะทะแล้วก็เหมือนส่งสัญญาณหอนภาพเก่าครับเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันเคยมีแล้ว เห็นปะ
อืม
อย่าเปิดดังนะเดี๋ยวหมาสตูมันได้ยินนะเดี๋ยวมันหอนเหมือนกันนะที่สตูแล้วเนี่ยนี่
หาหมองละบ่ หาท่ามือเฮือน
ว่ามันกลัวคนเมามากกว่า <laughs> ดูพี่เดินสะเงาะสะแงะมากเลยเห็นไหมเนี่ยดูเดินดิเบอร์65เนี่ย
<laughs>
เขาบอกว่าหมามันหันหน้าไปทางทิศเดียวกัน
ครับ
แล้วคุณเพ็งกวนก็สงสัยว่ามันเห็นอะไร
เขาคิดว่ามันเห็นผีทหารของเขมรเพราะว่าตรงจุดที่บริเวณหน้าบ้านเขาเนี่ยเขาบอกลักษณะก็คือถ้าเกิดเดินไปตามแนวที่หมาหอนเนี่ยมันจะเป็นมุ่งหน้าไปอานม้าและเขาว่าความเชื่อชาวบ้านนะคุณเพ็งกวนบอกเชื่อว่าผีทหารเขมรกลับบ้านไม่ถูกกลับประเทศผิดทางก็เลยมาโผล่อยู่ที่อานม้ามาอยู่ที่อุบลราชธานีบ้านเขาเสร็จสับปุ๊บ
อ๋อเหรอ
อันนี้ความเชื่อพี่แกอีกแต่แกก็เลยพูดแบบลอยๆไปบอกว่าคือถ้าจะกลับบ้านไปอีกทางนะทางนี้ประเทศไทยถ้าผีทหารเขมรก็กลับบ้านตัวเองไปซะ
แต่ไม่ต้องมาที่นี่
ไม่ต้องมาที่นี่
มีเสียงหน่อยใช่ไหม
มีเสียงคุณเพ็งกวนครับ
ขอฟังหน่อยชาวบ้านอุบลบอกว่าเหม็นมากตอนนี้
อืม
แบบยาวๆเย็นๆโอ้ยขนลุกเลย
มันนั่งเรียงกันสี่โต๊ะเลยบ่
สี่โตเลย หันไป ทางจันแดงทางช่องอันว่านั่นแหละมันนั่งเรียงเลย เรียงกันมันหอนได้นี่ หอนทั้งสี่ตัวเลยโอ้ย <laughs> ประมาณ4 ทุ่มมั่ง วันนั้น <laughs>
เขามีความเชื่อจั่งใดพ่อตอนนั้น
ตอนนั้นก็ ว่ามัน เขมรมันตายเยอะเนาะ
อืม
อาจจะมาก็คิดว่าอาจจะมา อาจจะวิญญาณอาจจะมาผิดทาง มันจะไม่ลงไปฝั่งโน้นอาจจะมาฝั่งนี้หาทางกลับบ้านไม่เจอก็มั้ง
คุณผู้ชมครับและถ้าท่านจำกันได้คือไม่แน่ใจกลับมานิดนึงได้ภาพที่เขมรก็ทำพิธีเรียกวิญญาณพวกผีเข้ามาเพราะประเด็นก็คือเอาจริงเนี่ยอย่างทหารไทยเนี่ยตามข้อมูลบอกว่า
อืม อืม
รบครั้งนี้ เขาไม่มาเก็บศพเลย
อืม
เหมือนกับกัมพูชาก็ทิ้งศพทหารตัวเองจนกระทั่ง Army Military Force เขาเลยต้องลงเอาไว้ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ เราไปเจอใช่ไหมกับอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณวสวัสดิ์
อืม
เป็นหัวหน้าพรรคไทยรวมพลังปรากฏเจ้าตัวเนี่ยคือเขาจะไปช่วยทหารเยอะ
ครับ
แล้วก็ช่วยแถวอานม้า คุณกังฟูใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณกังฟูไม่ใช่อากังฟูนะฮะอากังฟูท่านจากไปแล้วอันนี้คุณกังฟูเนี่ยนะฮะคุณกังฟูเนี่ยคุณผู้ชมฮะบอกเลยว่า เนินที่เหม็นมากๆตอนนี้คือ
ครับ
677 677ที่เราไปเจออาวุธจีน
ใช่ครับ
และที่เหม็นแรงมากก็คืออานม้า
อืม
แปลกมากคือเข้าใจว่าลักษณะทหารไทยอ่ะคุณผู้ชมฮะอยู่ๆเขาจะไปถ่ายรูปศพมาเนี่ยมันก็ไม่เหมาะเพราะทหารเขามักจะให้เกียรติกับข้าศึกตรงที่ว่าถ้าตายก็คือจบถูกไหมฮะเราจะเห็นครั้งก่อนหน้านี้ที่ทหารไทยเปิดเผยภาพคือห่อแล้ว
อืม ครับ อืม
ห่อแบบเรียบร้อยไม่ใช่แบบปล่อยศพกระจายเนี่ยนะฮะล่าสุดคุณกังฟูเนี่ยแกไปที่อานม้ามาแกบอกเลยว่าตอนนี้ทหารบอกว่ากลิ่นแรงมากแต่ทหารเนี่ยเขาคุ้นชินเพราะเขาออกรบครั้งก่อนเนี่ยก็คือ24กรกฎาคมไอ้นั่นเนี่ยก็เหม็นก็คือศพทหารตายเกลื่อนเหมือนกันของเขมรครั้งนี้ก็เหม็นอีกเหมือนกัน
ครับ อืม ใช่ครับ อืม
คุณกังฟูเนี่ยแกเป็นคนที่ไปสำรวจแล้วก็ไปเจอกับทหารที่อานม้าปรากฏว่าแกก็บอกเหมือนกันถูกไหมไอ้แกเล่าว่าไง
ใช่ครับถูกต้องครับแกบอกว่าเนี่ยแกได้มีโอกาสคุยกับทหารแนวหน้า
เป็นไงล่ะสบายใจไหมเอาไอ้เล่าอะไรคุณกังฟูว่าไง
แล้ว แล้วบอกว่าเนี่ยตอนที่เขาขึ้นไปข้างบนเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือที่เนิน677กับบริเวณช่องอานม้าจุดเนี้ยคือได้กลิ่นเน่าเนี่ยค่อนข้างรุนแรง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงได้ยินเสียงไอ้ป่ะแต่ไม่ให้เห็นหน้าเน่
อ่า
คุณกังฟูยังบอกด้วยว่าทหารเขารู้นะฮะว่ามันมีการสูญเสียเยอะก็คือทางฝั่งเขมร
อืม
ยอมให้ดูหน้าไอ้นิดนึงแล้วยังไงต่อนะไอ้
ครับ เขาบอกเชื่อว่าทหารกัมพูชาเนี่ยคงเสียกันไปเยอะก็คือเสียชีวิตเนี่ยเยอะมากแล้วก็ทหารกัมพูชาเป็นคนที่มักจะไม่สนใจใยดีกับศพทหารด้วยกันอยู่แล้วทำให้กลิ่นซากศพตรงจุดนี้มันค่อนข้างรุนแรงแล้วเบื้องต้นถ้าเห็นว่าไอ้ภารกิจที่เราขึ้นไปยึดเนิน500เนิน677แล้วก็บริเวณช่องอานม้าจะเห็นได้ว่าคือทหารกัมพูชาณเวลานั้นเนี่ยเข้าใจว่ายังคงมีหลงเหลืออยู่บ้างบางส่วนแต่เขาบอกที่มันหายไปแบบเหมือนคล้ายๆแทบจะไม่มีคนของฝั่งกัมพูชาเลยเนี่ยเขามีอยู่2ทางก็คือ1มันหนีอันที่2ก็คือ
ใช่ ตาย
ตายฮะ
คือพูดง่ายๆคุณผู้ชมฮะท่านจำวันที่มันมีการผลักอกกันได้ไหมแล้ววันนั้นเนี่ยมันจะเคยมีคลิปหลุดออกมาก็คือเหมือนกับตะโกนด่ากันนะ
อืม อืม
ทหารเขมรเยอะมากนะฮะตรงอานม้า
พักอกอ่ะ
แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเขมรเนี่ยมันหายไปหมดเลยคือไม่รู้ว่ามันโดนเราบอมหรือว่ายังไง
อืม
แต่ที่แน่ๆไอ้เนิน677ก็เป็นอีกเนินหนึ่งถูกไหมที่มีการตายเยอะ
ใช่ครับ อืม
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมฮะเรื่องของกัมพูชามันจะตีเราที่อานม้าเนี่ยมันเตรียมมาไว้เป็น10ปีแล้วนะฮะเพื่อจะโจมตีไทยเพราะมันหลุดเข้ามาตั้งแต่ยุคเขมรแดงถูกไหมและถ้าจำไม่ผิดตัวเลขคือปี54 54 64 10กว่าปีแล้วมันก็มาสร้างตลาดอะไรต่างๆมันแปลกมากก็คือก่อนหน้านี้มันมีบ้านถ้าย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้ครับที่ทหารเนี่ยเขาตะลุยเข้าไปนั่นคือตะลุยตลาดนะฮะที่มันเคยมีแล้วตอนที่มันถอยร่นเนี่ยมันหลบเข้าไปในตลาดแล้วมันก็เอาสแลนมาบังภาพที่ทหารลุกเข้าไปในพื้นที่เมื่อกี้เนี่ยที่นั่งรถถังเข้าไปเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม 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 อืม
คำถามก็คือคนเขมรเนี่ยมันคงลงไปหมดแล้วแต่ทหารที่เคยอยู่ตรงนี้หลายร้อยคนหายไปไหนกันหมดเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ก็เลยเป็นคำถามว่าไอ้กลิ่นเหม็นที่ว่า
ครับ
ใช่พวกที่ตายแล้วยังหาไม่เจอหรือไม่เห็นบอกทหารแนวหน้าพูดแล้วก็ขนลุกช่วงนี้หมาหอนหรือเปล่า
ใช่
นี่
หมาเนี่ยหอนช่วงนี้แต่ว่าไม่ได้หอนทั้งวันทั้งคืนหรอกแต่หอนเป็นบางช่วงซึ่งปกติคือบนเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ค่อยหอนเท่าไหร่แต่ดันมีการหอนหลังจากช่วงมีการปะทะกันแล้ว
ไม่แล้วหมาไปอยู่ตรงไหนวะที่เขา
อืม
โดยหลักแล้วที่มันแปลกก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าหมาเนี่ยมันหอนตอนกลางคืน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรบครั้งนี้เนี่ยแน่นอนที่สุด คือเราเองก็ต้องถือว่า ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราเองเนี่ยเคยประสานให้เขามาเก็บถูกไหมฮะ
อืมใช่ครับ
แต่เข้าใจว่าช่วงนี้ภาวะสงครามเขาไม่มาเก็บแน่ๆเพราะนั้นก่อนหน้าถ้าจำได้คือทหารไทยนั่นก็คือห่อ
อืม ครับ
แล้วก็เข้าใจว่าจะประสานครั้งก่อนทหารเขาคงไม่ได้เล่าให้ฟังว่าเขาแพ็คศพมาเขาไปไว้ไหนนะ
มีบางส่วนที่จำกันได้เราเคยออกข่าวครั้งหนึ่งว่าทหารไทยเราเองเนี่ยมีการเก็บศพทหารของฝั่งกัมพูชาลงมาแล้วก็มีการไปส่งไว้ที่บริเวณด่านพรมแดนเปิดแล้วก็ส่งกลับไปแต่หลังจากนั้นเนี่ยที่ว่ามีการตาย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 เนี่ยเข้าใจว่าหลังจากนั้นเราไม่ได้เห็นภาพข่าวแบบนี้ออกมาอีกแล้วก็เลยไม่รู้ว่าหลังจากเจอศพแล้วเนี่ยเอาไปไว้ตรงไหนคือบางส่วนเองเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ตายบนเนินไม่ได้ตายบนจุดที่เป็นพิกัดที่เราไปยึดแต่มันตายตอนช่วงระหว่างทางหรือเปล่า
อืม อืม
แล้วตอนนี้ไอ้กลิ่นศพที่อยู่ระหว่างทางเนี่ยเราคงไม่ได้ลุกเข้าไปเพื่อจะไปเก็บศพเขากลับมาให้แต่กลิ่นมันก็เลยคละคลุ้งทั่วป่า
เพราะนั้นตอนนี้ก็คือมีกลิ่นเหม็นจริงๆนะขนาดนี้แล้วหมาหอนจริงๆส่วนจะเจอผีหรือไม่ผีเนี่ยเอาจริงทหารคงไม่กลัวหรอกมั้งเพราะถ้ากลัวคงไม่ยิงเขมรทิ้งอะนะฮะเพราะมันมาบุกรุกเราฟังเสียงคุณกังฟูเนี่ยฮะ
ใช่ อืม ครับ
ชีวิตได้หลายวันแล้วเนาะนะครับจริงๆแล้ว บางฐานอย่างเงี้ยก็ยิงตั้งแต่รอบ2รอบ3ที่ช่องอานม้ามีการเสียตั้งแต่เริ่มวันที่เสีย จ่า11วีรวัฒน์มุ่งกลางนะครับจ่าโอมวันนั้นเขาก็เสียเยอะกว่าเราแล้วนะครับก็ตั้งแต่วันนั้นมาเป็นต้นมาเขาก็เสียชีวิตเยอะกว่าเราก็ นับมาถึงวันนี้มันก็เป็นอาทิตย์แล้วครับมันก็ได้กลิ่นแล้วนะครับก็ กลิ่นก็ค่อนข้างแรงนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าพี่ๆหน้าแนวที่เขาอยู่ตลอดนะเขาเริ่มชินแล้วนะครับเพราะว่ากรกฎาคมก็กลิ่นแบบนี้นะครับแล้วก็ทหารเขมรเองก็อยู่ในบังเกอร์นะครับแล้วก็อยู่ในป่าที่อยู่หน้าผาที่เราดันลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เยอะอยู่แล้วก็ตามวิถีของรัฐบาลพนมเปญเขาก็ไม่ได้มาเก็บอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยิ่งเราได้เนินจุดสูงคมอย่างนี้อีกก็ไม่ยิ่งมาเก็บใหญ่เลยเพราะว่าก็กลัวว่าแบบจะเสียเปรียบทางด้านของการทหารนะครับเพราะว่าเราได้จุดสูงสุดไปแล้วแล้วก็เราสถาปนาพื้นที่ไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับก็ ทหาร เขมรที่ยังหลงเหลืออยู่ก็ไม่ได้กินข้าวนะครับแต่ว่าตัวอ้วนขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเพราะว่าอืด นะครับ ก็เป็นทางธรรมชาติเนาะอินทรีย์วัตถุที่จะต้องมีแก๊สออกมานะครับเป็นแก๊สไข่เน่าเราก็ดันส่งไปในแผ่นดินเขาอะครับก็ดันลงไปข้างล่างหน้าผา นะครับแต่ว่าเราจะไปเก็บส่งคืนหรืออะไรเนาะมันก็ ไม่ใช่พลทหารที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็หลักมนุษยธรรมเรามีนะครับก็เสียไปแล้วเราจะทำยังไงนอกจากโอเคเราก็มีการไหว้ตามอะไรตามความเชื่อเนาะนะครับชาวพุทธอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเราก็ต้องเป็นไปตามสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมในฐานะที่ผู้ลุกรานอธิปไตยไทยนะครับเราเองก็แลกมาด้วยชีวิตเขาก็ต้องแลกด้วยชีวิตเหมือนกันนะครับก็มาถึงวันนี้แล้ว เราก็ยังต้อง ตรึงแนวหน้าอยู่แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะครับก็ต้องถอนกำลังออกไปตัวทหารเขมรเองนะครับจะโต๊ะเจรจาเป็นยังไงไม่รู้ก็ถอนกำลังออกไปนะครับเก็บทุ่นระเบิดด้วยกันนะครับแล้วก็อนาคตข้างหน้าก็อย่าเข้ามาอีกจะไม่มีการปรับเปลี่ยนเสริมกำลังทหารอะไรเข้ามาอีกอะไรเงี้ยให้มันเห็นภาพแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราถึงจะ ว่ากันต่อไปว่าเราจะทำยังไงแล้วก็เรื่องของสแกมเมอร์ด้วยคาสิโนด้วยนะครับก็อยากจะให้ทางรัฐบาลกัมพูชารีบเปิดนะครับชื่อนักการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทุนเทาจะได้คลี่คลายประเด็นสงสัยที่จะเกิดขึ้นแล้วประเทศไทยก็จะมีการเลือกตั้งในอนาคตด้วยก็จะได้รู้เลยว่าใครพี่น้องประชาชนจะได้เลือกใครได้ง่ายขึ้นครับ
นี่ครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าทหารไทยอ่ะเขาไม่กลัวผีหรอกครับเพราะเอาจริงเขากลัวเสียประเทศไม่งั้นเขาไม่บุกขนาดนี้หรอกขนาดเดียวกันวันนี้เอาจริงมันมีเนินอีกเนินหนึ่งนะเห็นบอกเรายังยึดคืนไม่ได้
อืม ครับ
แต่ประเด็นก็คือน่าจะมีการสูญเสียทางฝั่งเขมรคือวันนี้คุณบุญจันทร์เนี่ยแกเป็นอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยแกเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงเนินที่ว่าคือเนิน 745มันตรงไหนอะไอ้เนิน 745มีภาพไหม
อืม ใช่ครับ คือเนิน745ก็คืออยู่แนว จริงๆแล้วเนี่ยคือก่อนหน้านี้เราเคยมีแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจทีมงานเอามาไหม
มันใกล้ๆกับ 600ป่ะเอ้ยไม่ใช่600 500
500โซนนั้นแหละครับก็คือมันเป็นรอยต่อหลังออกไปอีกก็คือ ช่องอานม้าเนิน677แล้วก็เนิน500อยู่ประกบ2คู่อย่างนี้แล้วช่องอานม้าอยู่ตรงกลางเนิน745เนี่ยมันขยับออกไปข้างนอกอีก อ่าซึ่งมันเป็นยอดจุดที่สูงอยู่ลายล้อมช่องอานม้านี่แหละนี่เนิน745 ขวามือเนี่ยฮะ
อ๋อนี่อันนี้ที่หยิบให้ดูนี่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเนินนี้น่าจะเป็นเนินสูง
ใช่
แล้วเรายังตีไม่สำเร็จนะฮะตอนนี้แต่เห็นบอกว่าเนิน745เนี่ยอุปสรรคที่เรายังขึ้นไปไม่ได้
ถูกต้องครับ อืม
เนิน677เราตีแล้ว
ใช่ครับ
677ตีแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
แล้วเนินนี้ก็คือ745มันสูงเขมรยังได้เปรียบอยู่แต่คิดว่าหลังจากนี้
ใช่
น่าจะอีก2วัน
อืม
โอ้แสดงว่า อาทิตย์นี้ประชุมพวกรัฐมนตรีอาเซียนเนี่ยยังไงเราก็ต้องยิงต่อไปเรื่อยๆแสดงว่าที่อุบลถูกไหม
ครับ
น่าจะยังต้องมีการเปิดฉากปะทะกันเพื่อจะเอาคืนเนิน745 แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเนิน745อันนี้เดานะ
อืม อืม
เห็นบอกว่าทางทหารพรานบุญจันทร์บอกว่าเวลาเขมรนะยุทธศาสตร์มันคุณผู้ชมฮะสมมติมันเพียงพำตอนนี้มันเพียงพำและอานม้านึกออกใช่ไหมแล้วก็เนิน500มันเพียงพำแล้วเนิน677มันเพียงพำแล้ว
อืม
มันเพียงพำเสร็จเอาแหละที่บอกมันตายเกลื่อนเนี่ยแต่ถ้ากำลังมันเหลือมันจะย้ายไปยังจุดยุทธศาสตร์ใหม่ที่มันจะป้องเอาไว้ตอนนี้สันนิษฐานนะฮะว่าถ้าทหารไทยจะไปเก็บเนี่ยกำลังทหารเขมรน่าจะไปกองกันอยู่ที่เนิน745ที่คุณผู้ชมเห็นบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะฮะ เข้าใจว่าเขมรเนี่ยมันจะไม่ยอม
อืม
แล้วเนิน745น่าจะมีกำลังพลเขมรประมาณ
3,000 นายฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีข่าวมาจากฝั่งกัมพูชาบอกว่าเขามีการให้เกณฑ์ทหารรอบใหม่ซึ่งรอบนี้เห็นบอกว่าเป็นรอบที่3ของปีแล้ว
โอ้โห ตรงไหน745วะทีมงานทำไมเป็น741วะ
อืม
ฮะ
อันนี้เป็น741อันนี้เป็น 741
ทีมงานกลับไปเมื่อกี้นี้745ค้างอันนั้น
อ่า อันนี้
แล้วไงต่อไอ้
ครับเขาบอกว่าคือข่าวเมื่อวานนี้ทางกัมพูชามีการให้เกณฑ์ไพร่พลก็คือเกณฑ์ผู้ชายมาเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยเป็นรอบที่3ของปีเกณฑ์มาไม่ต่ำกว่า 3,000 นายแล้วเชื่อว่า 3,000 นายนั้นเนี่ยน่าจะส่งไปจุดที่เขายังมีกำลัง
นี่
มีฐานอยู่ยังไม่ถูกตีแตก
แต่ประเด็นก็คือสมมติมันเกณฑ์ไปที่745เนี่ยนะครับผู้ชมฮะนั่นก็หมายความว่าที่อานม้าเนี่ยซึ่งเราไม่รู้มันตายเท่าไหร่แต่รู้ว่ามันเหม็นเนี่ยนะฮะแสดงว่ากำลังพลจะไปกองกันที่745ก็ยังไม่แน่ใจอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตามต่อให้เนิน350มันจะมีบังเกอร์ถูกไหมฮะที่มันทำเอาไว้หลายสิบปีซึ่งอันเนี้ยเราตีแตกแล้ว350 ไม่รู้ว่ายุทธศาสตร์เนิน745ที่มันกำลังขนคนไปอีก
อืม อืม ครับ อืม อืม
3,000 เนี่ยมันจะทำเหมือนกับเนิน350หรือไม่
อืม
เดี๋ยวอันเนี้ยจะต้องตามต่อเพราะเรายังยึดไม่ได้แต่ถ้ายึดได้
ครับ
โอ้โหจุดนี้น่าจะตายเยอะที่สุดแล้วมั้งในอุบลเนี่ยเพราะว่าอานม้าเนี่ยก็น่าตายพอสมควรแล้วไม่งั้นไม่เหม็นขนาดนี้แต่เนิน745ตอนนี้จากรายงานข่าวคือมันไปอยู่
อืม ครับ
3,000 กว่าคนเพราะฉะนั้นถ้าตีแตก
อืม
เนินนี้น่าจะตายเยอะที่สุดรองมาจากไม่ใช่รองน่าจะตายมากที่สุดมากกว่าอานม้าถ้าเราตีแตกลองฟังเสียงทางด้านของคุณบุญจันทร์ใช่ไหมลองฟังดูหน่อยฮะ
อืม ครับ
หลังทางตะวันตกก็เป็น ตลาดของเพื่อขายของเนี่ยนะครับครับก็ต้น ไฮเนี่ยแหละครับต้นอะไรนะครับป้องกันโดนที่เขียวๆเนี่ยนะครับ และเกิดตกลงมาก็มันจะโดนมันก็จะ กระเด็นยิงตลอดครับ เรายิงตามจุดเป้าหมายที่เราต้องการนะครับที่เรามองเห็นครับทำลายนะครับในเมื่อทำลายก็ต้องวิ่งไปตลอดยิงตลอดในเมื่อทำลายครับเสี่ยงครับเพราะการเสี่ยงนะครับแน่นอนครับการเสี่ยงตายนะครับพออยู่ทุกวินาทีนะครับที่เรารอบนะครับอยู่ทุกวินาทีเลยครับก็จีนครับเป็นของจีนครับ ครับเป็นของจีนครับไม่ใช่เป็นของเวียดนามนะถ้าเวียดนามมันเป็นของชนิดหนึ่งนะครับไอ้ของจีนนะครับที่ปอกเป็นปอกกลมๆนะครับครับเป็นของจีนครับของจีนแดงไอ้รุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ผมก็ไม่รู้เลยครับก็เท่ากันแหละครับ ครับก็มีที่หนาหรือบางนะครับมันก็ต้องมีหนาบางจุดอ่อนของรถถังนะครับ นี้ก็เพื่อ ทำครับทำลายเหมือนกันครับคือโจมตีนะครับป้องกันทั้งด้านนะครับสองด้านอย่างนี้นะครับ เป็นของธรรมดาเราโจมตี หยุดวิธีนะครับว่าง่ายก็ได้ครับไม่ง่ายก็ครับในการเข้าโจมตีนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอจับตานะครับเนิน745เป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งนอกจากอานม้าที่เราเคลียร์แล้วถูกไหมฮะอ้าวจบเรื่องนี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ทหารเขาเห็นแล้วว่ามันมีการตายเกิดขึ้นแต่เขมรไม่เคยยอมรับ
ครับ อืม
ก็มาเก็บศพด้วยกันแล้วกันเหมือนกับครั้งก่อนใช่ไหมที่เขาบอกสุดท้ายก็คือต้องส่งไปหน้าแดน
ครับ อืม
จะเอาไม่เอาก็เรื่องของคุณแล้วถูกไหมฮะถ้าคุณไม่เอาก็คือทหารคุณก็ทิ้งศพเอาไว้ตรงนั้นมันก็เลยเกิดฝูงเขาเลยฝูงนก
ใช่ ใช่ครับอีกา
แล้วก็ฝูงแมลงวันเนี่ยนะฮะเดี๋ยวรอจับตาถ้าเนิน745แตกเข้าใจว่าฝูงแมลงวันจะย้ายจากอานม้าไปอยู่เนิน745
ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง